สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวกิจกรรม วันหยุดก็คือ เขาจะมีการแจกของนะครับ Holiday Special Attendant เราเล่นไปเรื่อยๆ ครบ สิบสี่ วันก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ วันแรกวันที่สองก็มาถึงละ ทีนี้ส่วนสำคัญที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือว่ามันจะมีอีเวนต์นะครับ Santa Present ของขวัญของซานต้า เราจะใช้ถุงเท้าซานต้า ถุงเท้าวันหยุด แลกตัวหน่วยนี้นะครับ ซึ่งต้องทำกิจกรรมที่เป็น limited นะครับ ต่อวัน เราควรจะได้จำนวน quest ทางด้านผจญภัยด้านค้าขาย ด้านต่อสู้ แล้วก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อมาแลกของรางวัลโอ ได้เรือรุ่นปรับปรุงมาด้วยนะครับ เรือระดับ สิบหก นะครับ เรือตรงนี้ได้มาเลย เออไม่ใช่สิบหกแล้ว สิบเจ็ดแล้ว เรือระดับ สิบเจ็ด แล้ว นี่ สิบเจ็ด รุ่น สิบเจ็ด อย่างดีเลย ได้ถุงเท้านี่มาแลกจะได้เลย แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่แน่ใจว่าเรื่องระบบเรือเนี่ยเขามีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเรือที่เราใช้เนี่ยไม่ได้ต่อขึ้นมาเอง มันจะไม่ได้ค่าประสบการณ์ที่เราจะเรียนรู้ความสามารถของเรือนะครับ เพราะว่าที่ผมเล่นอยู่ เราไปได้เรือที่เราไม่ได้ต่อขึ้นมาเองได้ มันก็จะไม่สามารถให้ค่าประสบการณ์บูปินเรือเลเวลไม่ขึ้นเลยครับ ยังเป็นข้อข้อจำกัดของมันนะครับ ต้องดูดีๆ ก็ไม่แน่ใจว่าสมมุติถ้าเราแลกได้เรือแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าให้ดีเราควรจะสามารถต่อเรือรุ่น Improve ก็คือว่าเราต้องเป็นเจ้าของเมืองเป็น mayor นะครับ ถึงจะสสามารถต่อเรือรุ่น Improve รุ่นปรับปรุงได้นะครับ ถ้าเรือธรรมดามันจะไม่ขึ้นว่า Improve ขึ้นมา ปรับปรุง โอ้ อยากจะให้เราไปยึดเมืองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เราดูกันนะครับ แล้วก็ของก็หลายอย่างเลย ให้เราได้แลก ก็มี เออ ตัวนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าของที่จะใช้ต่อเรือระดับ สิบแปด เนี่ยยังยังหายากอยู่นะครับ ก็ต้องมาแลกจากตรงนี้แหละ ระดับ สิบเจ็ด ก็มีให้ด้วย กระดูกงูระดับกลางระดับใหญ่ โอเค ตรงนี้ส่วนหนึ่ง กิจกรรมต่อมาที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือ Barter Peak ก็เป็นการ Barter ก็คือการแลกเปลี่ยนสินค้าในหมู่บ้านนะครับ อย่างเช่นวันที่หนึ่ง เราต้องหา มิสติกสิบหน่วย มัสตันยี่สิบ อัลมอนด์ยี่สิบ เอามาแลกเป็น argan oil ได้จำนวนสี่สิบ นะครับ ทำให้ครบ ปั๊บ เราก็จะสำเร็จภารกิจตรงนี้ได้ของรางวัล แล้วก็มันจะเป็น process ขึ้นมาด้วยนะครับ ได้เพชรน้ำเงิน ขึ้นมา ทำไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดวันเลยของแต่ละอย่างแต่ละวันก็คงจะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งวันสุดท้าย วันสุดท้ายก็จะได้ ให้ทำเป็นยอด กำไรที่เราได้จาก เราได้สินค้าพวกนี้เอาไปขายนะครับ ขายที่เมืองท่า ก็คงต้องขายไกลๆกันนะครับ อ่าก็เกมอยากให้เรา เรียนรู้เรื่องของการ แลกเปลี่ยนสินค้าในหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง เมื่อกี้เป็น argan oil ใช่ไหม ดูที่แผนที่โลก อ่า อยู่ที่แอฟริกา ลงมา แล้วก็มากด ตรงกลางนะครับที่เป็น Explorer การสำรวจจะขึ้นชื่อหมู่บ้าน อ่า ปั๊บแล้วก็มาดู Barter การแลกเปลี่ยนสินค้านี่ Argan Oil เราต้องเอาของ เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็กดดูหมุดนะครับ ตัวนี้มิสอยู่ตรงไหน เมืองอเล็กซานเดรีย เบงกาซีเมืองซูเวตเมืองทริโปลีอ่าอยู่แถวนี้ แล้วก็เอา จำนวนให้ได้ ตามที่เขาต้องการมาแลกนะครับ อ่า สามอย่างแลกไปจะได้ ของนี้ขึ้นมา ซึ่ง ตัวที่เป็นวิลเลจเนี่ย ก็จะมีสภาพของวิลเลจด้วยซึ่งมันมีผลต่อการแลก ถ้าเกิดภัยพิบัติอย่างเช่นตั๊กแตนอะไร หรือแห้งแล้งอาจจะทำให้การที่เราจะแลกเนี่ยได้น้อยลง พอเราแลก ได้ถึงระดับหนึ่งเราก็ได้ของรางวัล ในหมู่บ้านด้วยนะครับตอนนี้ผมได้เป็น กล่องครับ ระดับ A ขึ้นมาให้ อ่า นี่เป็นตัวอย่างนะครับ เกมก็อยากให้เรา เรียนรู้เรื่องของการแลกเปลี่ยนสินค้า มันก็ ผมว่า ถ้าให้ดี ในส่วนกิจกรรมเนี่ยต้องรีบทำนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ช้าๆทำไปเนี่ยอาจจะไม่ทันการ เรามีขั้นตอนที่เราจะต้องไปหาของหลายอย่างเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีความเป็นไปได้ว่าถ้าเขา แย่งกันแย่งสินค้า จะทำให้เราขาดแคลนสินค้าที่เรานำมาแลกนะ ซึ่งเราก็ต้องเสียเวลารอ ของหลายของบางอย่างเขาแย่งกันได้ แต่เราได้ทำก่อนก็จะทำให้ เรา หมดภาระ ในการไปหาของพวกนี้ละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องทำกำไรให้ได้ด้วยนะครับ ไม่ได้ว่าเราแลกครั้งเดียว สำเร็จ ต้องนำไป ขายได้กำไร อย่างนี้ก็ละหนึ่งล้าน อ่า นี่ก็มาสองล้านละ อ่า นี่มาห้าล้านอืม อย่างเงี้ยครับ ก็คงต้องทำหลายๆครั้งแล้วครับ โอเคครับ แนะนำกิจกรรมนะครับ หากมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาแนะนำอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ